และนี่ก็คือ Venezianico Redentore Bellanotte นะครับ ใครที่ชื่นชอบในหน้าปัดแสดงถึงภาพยามค่ำคืนนะครับ การเฉลิมฉลองของเมืองเวนิสเนี่ย เรือนนี้คือจัดได้สุดมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการผสมผสานหลายๆ layer ทับซ้อนกันนะครับ เริ่มแรกนะครับจากซ้ายมือก่อนนะครับ อันนี้ก็จะแสดงถึงพระราชวังดอชนะครับ แล้วตรงกลางล่างเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแลนด์มาร์คของเกาะนะครับ ซึ่งเป็นจุดเด่นก็คือเป็นวิหารซันโจมาโจเรจอเรนะครับ แล้วก็การอ่านค่าเวลานะครับ พื้นผิวก็ยังเป็นไข่มุกด้วยนะครับ แล้วก็ภาพยามค่ำคืนก็หนีไม่พ้นอเวนจูรีนนะครับ การแสดงภาพพลุเช่นกันนะครับ ซึ่งเรือนนี้บอกได้เลยว่าอารมณ์ของมันคือแบบโอ้โหมันเป็นการเฉลิมฉลองในค่ำคืนเวนิสได้สวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็หน้าปัดก็ยังเป็นในส่วนของตัวกระจก sapphire นะครับ ตัว case size ของเขาอยู่ประมาณ 40 มิลนะครับ lug to lug ก็อยู่ประมาณ 47 มิลนะครับ ตัว case size ก็การขัดแต่งก็ออกแนวแบบด้านๆเงาๆนิดนึงนะครับ ตัว crown ตัว protect crown ก็สวยงามตามสไตล์ของ Redentore เลยนะครับ ส่วนตัวสายก็มาพร้อมกับสายหนังสีน้ำเงินเนาะ ด้านฝาหลังก็เป็นการปิดทึบเนาะ แล้วก็เป็นการโชว์ของตัวโบสถ์นะครับ สวยมากนะครับ ก็detail รายละเอียดผมว่าจัดเต็มมากสำหรับเรือนนี้นะครับ ใครที่ชอบนาฬิกาที่มีdetail รายละเอียดเยอะๆนะครับ กับราคาที่เราเอื้อมถึงนะครับผมว่าเพื่อนๆชอบเรือนนี้แน่นอนนะครับ เรือนนี้นะครับราคาป้ายมาเพียงแค่ 32,900 เองนะครับ แต่การทำในส่วนของตัวหน้าปัดรายละเอียด detail ต่างๆเนี่ยนะครับ ผมกล้าบอกได้เลยว่าเรือนนี้สุดจริงๆนะครับ แล้วก็บนข้อมือของผมเนี่ยอยู่ที่ 6.3 นิ้วหรือว่า 16.5 เซนนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ถามว่ามันเป็นนาฬิกาใส่ง่ายไหมใส่ง่ายนะ แต่ถามว่าการอ่านค่าเวลาเป็นยังไง มันก็อาจจะมองเวลายากนิดนึงนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะให้marker เล็ก ๆ มานะครับ แต่ยังไงเราก็ต้องมองแบบเล็งๆอยู่ดีนะครับ แต่ถามว่าหน้าปัดสวยแค่ไหนนี่ผมบอกได้เลยว่า 10 เต็ม 10 เลยทีเดียวนะครับ ใครที่สนใจเรือนนี้นะครับ จะซื้อกับทั้งผมหรือว่าจะสั่งซื้อจาก KS Watch Store ก็ได้นะครับ